I will show the Thai dessert is very very cool. ข้าวหลามใช่แล้วใช่แล้วข้าวหลาม You know ข้าวหลาม You call ข้าวหลาม Okay, I will teach you ข้าวหลาม ข้าวหลาม โอเคข้าวหลามบ้า this is a ช็อตข้าวหลามอ่ะมันคือข้าวหลามช็อตอ่ะทุกคนเอ่อข้าวหลามช็อตอะเนาะนี่ผมจะกินแล้วนะ โอ้ we have um ถั่วคืออะไรอ่ะ bean, black bean, black bean นะเอ่อเอ่อ the รสชาติคืออะไรนะ sweet อืม yum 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 อืมข้าวหลาม yeah, you can call ข้าวหลาม taste โอ้ taste sweet ชอบมากเลย ชอบที่แบบ เวลาคิดภาษาไม่ก่อนแล้วก็มามาช่วยบอกก็ดีมากชอบ จริงๆต้องบอกกันว่าจริงๆมีคลาสเรียนภาษาอังกฤษนะ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปผมมาเรียนในใน ไอ จี ใน TikTok ดีกว่า ทุกคนจะได้มาช่วยเก่งเรียนสอนภาษาอังกฤษดีไหมอือฮึ พี เค กับครูดาว ยู เอฟ โอ ทำไมอ่ะ